เรียบร้อย เจอปล้นกระเป๋าปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบ บอกแล้วเจอทีมงานแดนสยาม พ่อหมองใดเจ๊งหมองนั้น <laughs> ก็บ่เจ๊งดอกรอปุ๋ยรอปุ๋ยรอมาเอาปุ๋ย ตอนนี้ปฐมบันเทิงศิลป์เล่นแล้วครับ ปฐมเล่นแล้วรัตนศิลป์เล่นแล้ว เหลือศิลปินผู้ไทย วันตั้งเวทีวันแล้ว ทางพุ่นก็แก่นนครเล่นแล้วคือกัน ศิลปินผู้ไทยครับนี่ เพิ่นกำลังตั้งเวทีอยู่เพราะว่าสถานที่เพิ่น ตั้งยาก เพราะว่าเจอเพชรลำเพลิน เพิ่นยามจีซ่อนไว้
มีหอดแก้วใส่เบียร์ว่ะ
มีแล้ว
โอ้เป็นสมุดตัวนี้
บรรยากาศในงานหมอลำเฟสติวัล ฉลอง60 ปีมข.ครับ เราลองไปย่างชมบรรยากาศก่อนว่าถึงทีมงานแดนสยามปนแล้ว ครับทีมงานสาวน้อยอาจารย์ สุทินครับ นี่ครับประมาณนี้ คนกำลังไหลเข้าครับเมื่อคืนโอ้ โซจิมนได้คนเกือบแสน ไปเลยครับ ผมหาซื้อเนื้อกินไปกินเขาก่อนเดี๋ยวผมจังสิ มื้อนี้สิตั้งใจอัดเป็นวงเป็นวงไปเลยครับมื้อคืนมันมีปัญหาเรื่องไฟนิดหน่อยก็บ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งมื้อนี้จัดเต็ม เดี๋ยวผมเฮ็ด อัดเป็นคณะเป็นวงไป ยอมลงทุนให้พี่น้องเบิ่งครับมื้อนี้ โอ้ไฟแจ้งแฮงว่ะ
ว่าตัวตอนนี้ไม่ได้
คนกำลังไหลเข้ามาครับ ก็ เบาเสียงคือเก่าครับมื้อนี้ วันนี้ก็เบาเสียงเหมือนเดิมเฮาซื้อหยังไปกินวะ
ซื้อหยังก็ได้
ข้าวเจ้าเฮามีไหม
ถ่ายรูปมันก่อน เที่ยงนี่
บักเพียเขาไอ้เพีย ร่วมไปร่วมแจงปล้นกระเป๋า กดบ่ได้วะ เอา
เข้าไปยืนห้องผู้สาวเขาก็ได้
ไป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  โอ้เป็นแต่เนื้อแซ่บๆเว้ย อะไรนี่ ชิ้นละ20 บาท ขีดเท่าไหร่ ชิ้นละ20โอ้ข้าวเหนียว10มันใหญ่กว่าชิ้นหนึ่ง
น้อยๆ
ไป เดินหน้าต่อไป สงสัยไปซื้อหมูปิ้งพุ่นละ วันนี้คืนที่2ครับ ของหมอลำเฟสติวัลขอนแก่นครับ งานใหญ่ งานใหญ่สุดยอดครับ โอ้ เดี๋ยวผมไปหาซื้อแนวกินก่อนเดี๋ยวจบคลิปส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้อง ถ่ายให้ใหม่